อ่ะพี่แจ๊คครับปีที่2 แล้วค่ะที่มาครอบครูเป็นไงบ้างคะปีนี้
ครับใช่ ครับก็ปีที่แล้วนะครับก็หลังจากที่ครอบครูเสร็จนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากอาทิตย์นั้นเลย ก็มีละครเข้า ครับสองเรื่องแล้วก็มีหนังเข้าครับผมปีนี้ก็เลยแบบว่า อยากมาของานคอนเสิร์ตครับปีนี้ครับผมก็เลยมาอีกปีครับผม
งานยังไม่แน่นอีกเหรอคะเห็นว่าทำงานทั้งหมดโอ้โห7 วันเดือนหนึ่งบอกว่า30เกิน31ด้วย
ปีที่แล้วส่วนมากจะ หนักไปทางละครครับ ถ้าเราเล่นละครมากเกินไปต้องห่วงลูกวงเราด้วยครับเพราะว่าลูกวงผมต้องไปขายลูกชิ้นแล้วก็ต้องไปขายปิ้งไก่กันเยอะฮะช่วงนี้แล้ว ปีนี้ก็เลยอยากขอคอนเสิร์ตให้มากขึ้นครับ
เขาบอกว่าเราแทบจะเป็นดารา
ครับก็ อยู่ที่จังหวะแล้วก็โอกาสมากกว่าฮะถ้า ช่วงละครเข้าเราก็ รับละคร ครับผมก็อยู่ที่ปีด้วยครับผม
เหมือนยิ่งได้ก็ยิ่งศรัทธา
ใช่ครับ
งั้นฝากหน่อยค่ะให้ชวนคนมาทำบุญหน่อย
เนี่ย
วันนี้
สัมภาษณ์น้อยยัง <coughs> อ๋อนะครับ
ไม่ยัง
ครับยังไงก็ฝากไปถึง FC แฟนเพลงนะครับสุบูสุคนนำกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากมา ขอพรนะครับสักการะหลวงพ่อพูนนะครับก็มาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันไหว้ครูครับขอได้ทุกวันทุกเวลาครับผมอยู่ที่ใจศรัทธาเท่านั้นครับ
แซคขอถามเรื่องคอนเสิร์ตที่บอกว่าจะเริ่มกลับมาเรื่องของคอนเสิร์ตอีกรอบนึงจะมีการปรับรูปแบบยังไงบ้างครับ
ครับ อย่างแรกเลยครับ ไม่ถามตอนที่วงอยู่ผมจะได้คุยทีเดียวเลยฮะ เราต้องปรับเปลี่ยนวงก่อน ครับผมล้อเล่นล้อเล่นครับก็ต้องให้นักดนตรีครับผมไปแกะ เพลงครับ ให้เป็นแนวของผมมากขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้เราเป็นวาไรตี้เกินไปแล้ว
อืม
feedback จาก ทางเจ้าภาพเขาบอกว่า อยากเห็นแซ็คชุมแพ จ้างแซ็คชุมแพไปอยากเห็นแซ็คชุมแพร้องหมอลำ
อ๋อ
อยากเห็นแซ็คชุมแพเล่นหมอลำอะไรประมาณนี้เราก็ ต้องคุยกับวงใหม่แล้วก็ปรับแผนใหม่ในปีนี้ครับครับ
แล้ววงว่าไงบ้างคะในปีนี้
อย่างตัว
อะไรนะครับ
แผนในปีนี้วงว่ายังไงบ้าง
วงยังไม่ได้คุยกับวงเลยครับ ว่าจะมาคุยวันนี้แหละครับ
อืม
ครับแต่ว่าไม่รู้ว่า สถานการณ์จะเอื้ออำนวยหรือเปล่าครับผม
อย่างกับตัวนักร้องเองล่ะคะต้องมีการปรับอะไรยังไงบ้างตัวแซคเนี่ย
อย่างแรกเลยนะครับที่ผมต้องปรับครับ ปรับเพลงครับ ให้มาเข้ากับ แซ็คชุมแพเหมือนเดิมครับเราต้องย้อนกลับไปอดีต
อืม
กลับไปหากำแพงเหมือนเดิมเพราะว่า ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาฮะ เรา ทำเองไกลตัวเกินไปแล้วคนที่ฟังเขาไม่รับครับผมเลยก็ต้องหันมา ทำเพลงให้ใกล้กับให้ใกล้ตัวแซ็คชุมแพ เหมือนเดิมครับ
เหมือนว่ากลับไปทำเพลงที่เป็นตัวเราจริงๆจากแต่ก่อนเราอาจจะทำเป็นตามกระแสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แล้วบนเวที
อาจจะใช่ครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ คือทำเองเราไม่ได้ อ้างอิงถึงตัวผมเลยนะเรา การตลาดอย่างเดียวครับผมเอากระแสแต่ว่า ผลไม่ตอบรับเราก็ต้องกลับมาเป็นแซ็คชุมแพเหมือนเดิมครับ
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้มันคือความเป็นมันมีความเป็นอีสานอินดี้
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือจะปรับมาปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบของหมอลำมากขึ้น
ใช่อาจจะใช่ครับ ปีนี้อาจจะทำเพลงหมอลำมาสักเพลงก็ได้ครับครับผม
อื อย่างบนเวทีเห็นศิลปินหลายๆคนเขามีถอดเสื้ออย่างเราล่ะ จะต้องมีถอดเสื้อบนคอนเสิร์ตไหม
เคยถอดแล้วครับช่วงหนึ่งครับแต่ผู้จัดการไม่ให้ไม่ถอด
อ๋อ เพราะอะไรคะ
ครับเราไม่มีกล้ามครับ
อ๋อ
ครับผมครับก็
อย่างกับในส่วนของแดนเซอร์หรือว่าหางเครื่องอย่างเงี้ยเราจะมีชายหญิงอะไรยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆแล้วผมอยากมีมากเลยนะครับหางเครื่องครับ
อืม
แต่ ตอนนี้ต้องคิดอยู่ว่าเราจะ หักเงินนักดนตรีดีหรือเปล่าเพื่อจะมาจ้างแดนเซอร์แล้วก็ให้มันเป็นสีสันของแซ็คชุมแพฮะอันนี้ผมฝากประกาศไปหาผู้จัดการผมหน่อยนะครับ
อืม อ่า
อยากมีแดนเซอร์ครับแล้วก็หักนักดนตรีครับค่านักดนตรีคนละ500 500เนี่ย
เออ
อุ้ยได้แดนเซอร์4คนครับ
อ่าอยากเป็นแดนเซอร์หญิงหรือแดนเซอร์ชายคะ
ผมอยากมีมาก อยากได้เป็นผู้หญิงครับ
อืม
เอาเสียงหลงเลย
คือตอนนี้แซ็คชุมแพจะไปเอาดีทางหมอลำไม่ได้เป็นอินดี้แล้วใช่ไหม
เอาจริงๆแล้ว
ยังไงเออ
ครับต้นกำเนิดแซ็คชุมแพเกิดมาจากหมอลำมากกว่า
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
อ่า
อินดี้นี่ ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าอินดี้เนี่ยที่เขาให้ผมมานะครับมันหมายความว่าจากไหน
แต่เหมือนคนรู้จักกับแซกก็คือลูกทุ่งอินดี้
ครับ น่าจะมาในช่วงนั้นแล้วก็แนวนั้นดังเขาก็เลย ให้ว่า
เป็นลูกทุ่ง
อ๋อ
อ๋อแซ็คชุมแพอินดี้ไปครับ
อินดี้ไป
แต่แฟนคลับเราจริงๆอ่ะคือพื้นฐานก็คือมาจากหมอลำ
ใช่ครับ
ปีนี้ก็คือจะมีซิงเกิลหมอลำ คิดว่า
อยากมีครับแต่ว่า
อืม
หาผู้แต่งก่อนตอนนี้ครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า เราจะแต่งไปด้านใดครับ
อืม
ครับผม
แล้วงานละครล่ะคะจะมีการเบรกหรืออะไรยังไงไหม
ถ้ามีโอกาสรับก็รับครับแต่ว่าน่าจะรับแค่เรื่องเดียวครับเพราะว่าถ้ารับหลายเรื่องวงผมต้องกลับไปขายของอีกครับ
อืม
จริงๆในวงมีบ่นบ้างไหมแซคเพราะว่าเราแบบหายจากงานเพลงไปแบบนานมัวแต่รับละครอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่มีงานเลยในวง
ครับผม ถามว่าช่วงละคร3เรื่องก็มีงานทุกวันเลยนะครับ
อืม
คอนเสิร์ตก็เสาร์อาทิตย์ ทุกวันทุกอาทิตย์เลยครับครับ
แล้วทำไมเขาต้องไปแบบย่างลูกชิ้น
ก็ใครที่ไม่พัฒนาก็ไปให้ย่างลูกชิ้นนะครับครับผม ฝากไว้ ครับ
ก็คือเขายังมีเวลาว่าง
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้งานคิวคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง
คอนเสิร์ตก็มาเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้ละครเราก็
ก็ยาว
เสร็จไปแล้ว2เรื่องถ่ายแค่เรื่องเดียวครับก็มีเวลารับคอนเสิร์ตมากขึ้นครับ
ยาวไปถึงเดือนไหนแล้วคะตอนนี้
ถามว่ามันก็มีงานทุกอาทิตย์เลยครับครับถ้าคอนเสิร์ตครับผม
แล้วสุขภาพของเราล่ะเหมือนก่อนหน้านี้เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมทำให้ต้องพักเบรกงานช่วงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่ก็ยังป่วยอยู่ครับใช่ครับ เพราะว่า2 อาทิตย์ที่แล้วไปคอนเสิร์ตเราตากฝนมาแล้วก็เป็นไข้ไม่สบายครับ
แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหามันเหมือนพอเรามารับงานคอนเสิร์ตทุกวันมีเยอะๆขึ้นมันไม่ได้มีปัญหากับสุขภาพเราที่เราเคยเป็น
เสียง
แต่ถ้าถามว่ามีเสียงร้องไหมมันก็มีนะ ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันครับเวลาพูดอย่างเงี้ย
แต่เสียงไม่ค่อยมีแล้ว
กระท่อนกระแท่นนะแต่ว่าถ้าอยู่บนเวทีแล้วมันจะมาโดยอัตโนมัติของมันเองครับ
กลัวมันจะส่งผลไหมคะเวลาเราใช้เสียงตลอดใช้เสียงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมีผลครับต่อระยะยาวแน่นอนครับ
อืม
ครับ
แล้วงานภาพยนตร์ล่ะแซค เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างภาพยนตร์
ครับภาพยนตร์เพิ่งถ่ายเสร็จไปครับ
อืม
กับพี่ทับทิมครับผมครับ
อืมจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
ยังไม่รู้เลยครับอยู่ที่ผู้จัดครับใช่ครับแต่ว่า หนังก็ ถ่ายเสร็จไปนานแล้วครับครับ
อืมปีนี้ก็ถือว่าได้ทำอะไรหลากหลายมากขึ้น
ใช่ครับมีทั้งพิธีกร ละครหนังแล้วก็ คอนเสิร์ตก็ยังไม่ทิ้งครับก็เรื่อยๆครับ
พรีเซนเตอร์มีไหมคะพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ก็เอลเซ่เหมือนเดิมครับ
อ่า
ยังคงใจอยู่ครับผม
โอ้ยทำงานเยอะขนาดนี้เอาเงินเก็บไว้ไหนเนี่ย
ให้เพื่อนยืม
ก็ให้แม่นั่นแหละครับเก็บไว้ครับครับ
อืม ซื้อทองเก็บบ้างไหมคะ
ไม่ได้ซื้อทองแล้วครับซื้อแต่ผ้าเลยครับช่วงนี้ครับ
อืมทำไมอ่ะเราเป็นคนชอบ
ครับ ใช่ครับ
เช่าพระ
ชอบ สะสมพระเครื่องครับ
อ๋อ
แซคคะก่อนหน้านี้เห็นเหมือนบอกว่าทำงานมาแล้วให้เพื่อนยืมแบบหมดไปแบบเป็น10 ล้านเลย
มันก็ไม่ถึงขนาด10 ล้านหรอกครับ
อืม
ก็ เราที่ใช้ไป4 ปีก็มีเพื่อนยืมบ้างตัวเองใช้บ้างก็ รวมมันก็เป็น10 ล้าน
อืม
ครับผม
ได้รับคืน
พูดมากไม่ได้ครับ
ได้คืนไหม
แล้วได้รับคืนมาอะไรยังไงบ้างไหมครับได้คืนยังไงบ้าง
ยังไม่ได้คืนสักคนเลยครับ
อ่า
ครับคนที่ยืมไปก็ออกไปหมดแล้วครับครับ
แล้วมันมีสัญญาอะไรไงไหมคะ
มีโอกาสทวงอะไรยังไงไหม
มีแต่สัญญาใจล้วนๆเลยครับ
อ่า
ครับ
แล้วเราเดินตามทวงถามบ้างไหม ทวงถามหนี้บ้างไหมว่าเขาจะคืนให้ไหมยังไงบ้าง
ตั้งแต่ยืมไปผมไม่เคยถามเลยครับพี่อยู่ที่เขาจะให้ไม่ให้มากกว่า
แต่จริงๆมันเป็นหลักค่อนข้างหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยเราทำไมถึงแบบกล้าให้เขายืมขนาดนั้น
หลักแสนก็มีครับ
อืม
ช่วงสมัยทัวร์แรกๆครับ
แล้วทำไมถึงให้กล้าให้เขายืมขนาดนั้นพอเขาไม่คืนแล้วยังให้ยืมอีกอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าทำไมถึงกล้าให้ยืมตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดครับเพราะว่า15 วันเราได้ตังก็300,000 15 วัน300,000อย่างเงี้ยครับเพื่อนขอยืมเราก็ให้ยืมเพราะว่า
อืม
เพื่อนยืมไปเราก็เอาไป support ซื้อเครื่องดนตรีซื้อ mix นู่นนี่นั่น เขาก็มา support เราครับ
อืม
อันนี้เพื่อนในวงเหรอพี่
ครับ
มีเพื่อนๆในวงการยืมบ้างไหมคะ
ในวงการยังไม่มีครับไม่มีครับ
มีใครผิดใจกันไปแล้วบ้าง
ถ้าถามว่าผิด ยังไม่มีผิดใจครับเพราะว่า เรื่องด้วยผมไม่ได้ไปทวงตังค์เขาครับ
คือเราไม่กล้าทวงหรือว่าเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากจะได้เงินคืน
ถามว่าอยากได้ตังค์คืนไหมก็อยากได้นะแต่ว่าเขาไม่มีให้เราก็ รู้อยู่ว่า
ท่าน
เขา
ครับ
ไม่น่าจะมีคืนให้เราครับ
คือ ไม่ทวงเพราะว่ารู้ว่าเขาไม่มีมาให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้ยังติดต่อกันอยู่ไหมแซคเพื่อนคนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ติดต่อกัน ก็
อยู่ในวอล
ติดต่อกับแม่ผมอยู่ฮะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้คุยกับผมนะ
คือ
ครับ
เราเห็นใจเขาใช่ไหมว่าเขายืมไปแต่เขาไม่มี
อันนี้ก็มีนิดนึงครับเพราะว่า คนที่ยืมไปส่วนมากก็จะญาติๆกันนั้น
พูดได้อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเขายังลำบากอยู่เขามายืมอีกยังยินดีช่วยเหลือเขาอยู่ไหมฮะ
อันนี้ต้องคุยกับแม่เลยครับใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมให้แม่ผมถือตังค์หมดแล้วครับ
อ๋อก็เลยให้แม่ดูแลแทนเลยหลังจาก10
ครับ ใช่ครับ
ล้านนั้น
แล้วเขาไปคุยกับแม่ว่าไงบ้างคะแซคเพื่อนอะที่ตอนนี้เขาคุยกับแม่ละไม่คุยกับแซคละเขาไปยืมไหม
ก็ล่าสุด มีครับแม่ผมบอกอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าแม่ผมก็โทรมาถามก่อนว่าจะให้ยืมหรือเปล่า ครับ
ถ้าเพื่อนๆที่ยืมไปหรือคนที่ยืมไปเนี่ยดูอยู่
บอกอะไรไหม
อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
โอ้นี่คิดหนักเลยฮะ แต่ก็ยัง รักแล้วก็เป็นห่วงอยู่ดีฮะครับผมเพื่อน ก็มีแต่ญาติๆกันทั้งนั้นครับครับ
แต่ก็อยากได้คืนนะ
อยากได้คืนนะ
ในใจก็อยากได้คืนอยู่ครับครับ สัก 30% ก็ยังดีครับ
แต่ว่า แต่ว่าพูดไม่
ผมจะได้มาซื้อพระครับ
ผ่อนก็ได้
แต่ว่าพูดไม่ถูกใช่ไหมไม่รู้ว่าจะเอ่ยปากทวงยังไงอะไร
เอ่ยทวงยังไง
ใช่ใช่
อย่างนั้นนะ
ไม่รู้ว่าจะ ทวงด้วยวิธีไหนอะไรประมาณนี้ครับ
กลัวผิดใจกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
กลัวกินใจกัน
แต่เราจดไว้ทุกยอดทราบทุกยอดไหมคะ
ครับ แม่ผมจดไว้ครับเพราะว่า KBank มันเด้ง
อ่า
<laughs> มันเด้งเข้าที่ โทรศัพท์แม่ผมครับใช่
โอเค อ่ะความรักบ้างครับว่าไง
อ๋อโอเคความรัก
ครับ
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงบ้างเมื่อไหร่จะเปิดตัวแซค
เอาละครับทุกท่านครับ
หน้าพอเลยอ่ะ
ถามว่ามีความรักไหมก็มีเนาะครับ
ทุกท่านไม่ต้องรีบนะครับทยอย
ผมก็อายุ
เดินเข้ามา
30 แล้วครับ
ทำใจนุ่มๆทำใจสบายๆนะครับ
ใครจะมา
ทุกคนจะได้รับการเคาะเสียง
แต่เหมือนคนนี้ก็
<laughs>
จากหลวงพี่น้ำฝนทุกท่านนะฮะ
แซคก็คุยนานแล้วแต่ทำไมไม่
ก็
มาร่วมงานแล้วโต๊ะ
เปิดตัวสักที
คนนี้ก็ได้สักพักหนึ่งครับครับก็
บวงสรวงด้านหน้าอาคาร ที่บวงสรวงกุมารสมบัติ
รอฟันธงดีกว่าครับ
ตอนนี้ของลาแล้วสามารถนำกลับไปเป็นอาหารทิพย์ได้
ครับผมเอาจริงๆแล้วก็
นะครับ1 ปีเพื่อความสิริ
80% แล้วล่ะ
แล้ว
ครับผม
มงคล
มีโอกาสเปิดตัวอะไรยังไงบ้างไหมครับให้สื่อมวลชนได้เห็นพร้อมกัน
และวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ นะครับเป็นพิธี
เอาจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสผมไม่อยากปิดเลยครับ
ที่เราจะอัญเชิญร่างหลวงปู่ลงมา
เพราะว่าผมทำงานยาก
ทำพิธีเปลี่ยนพระครอง
ครับถ้ามีโอกาสก็ในปีนี้แหละครับ
สังขาร
และอีก 20%
ใช่
ของหลวงปู่ลง
มันติดอะไรอะแต่ที่ไม่ให้
ติดที่แม่ผมนะครับ
มานะฮะ
อ๋อแม่
ซึ่ง
ครับ
ทำไม
ทำพิธีเปลี่ยนพระครองเนี่ยจะมีเพียงปีละ1
แม่ไม่อยากให้เปิดหรอ
ครั้งเท่านั้น
แม่
แม่อยากให้ดูดีๆก่อน
นะครับ
ผมบอกว่า ดูดีๆก่อน
อ๋อกลัวเป็นเหมือนแบบ
ครับกลัวประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยครับ
เออกลัว ซ้ำรอย แล้วแม่คนนี้แม่ให้ผ่านไหม
แม่ก็ถามอีกอยู่ดีว่าแล้วแต่เราครับ ถ้าแล้วแต่ผมผมก็เอาเลยฮะ
อืม
ครับไม่รอแล้วฮะ
แต่ก็เชื่อแม่ด้วยเหมือนกัน
ครับ 20%
วันนี้ไปเจอกันยังไงคะ
ไปเจอกันได้ยังไงล่ะครับในรายการครับ ครับ
อืม
ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็น commentator
อืม
ครับ
แสดงว่าเขาเป็นแขกรับเชิญในรายการหรือเป็นดารานักแสดงในรายการ
เป็นผู้ประกวด
ผู้ประกวดครับครับใช่ครับ
อ่า แล้วเราก็จีบเขา
ครับ
อืม
ก็ไม่ถึงว่าจีบหรอกครับคนนั้นก็ยุเพราะว่าเขารู้จักกับพี่ๆในวงด้วย
เขา อืม อืม
ครับ
แสดงว่าเขาเสียงค่อนข้างดีสิรายการอ่ะ
อุ้ยสุดยอดเลยครับ
อ่า
ถ้าเขาอยากรู้ว่าเป็นใครให้ย้อนดูในรายการ
ครับ
อืม
ครับผม
มีไม่กี่รายการ
โอ้มีหลายรายการอยู่นะ
แล้วเขาอยากเปิดตัวไหมอะแซคพอเวลาไปไหนมาไหนอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย
ถามว่าการคบกันผู้หญิงเนาะครับเขาก็อยากเปิดตัวนั่นแหละครับแต่ว่าเขาก็ มองในอีกมุมหนึ่งของผม
อืม
ครับว่าการงานของผมเป็นแบบนี้เขาก็เลยแบบว่าอยู่ที่เราเป็นคนตัดสินมากกว่าครับ
แต่แซคก็ไปไหนก็คือไม่เคยปิด
ไม่เคยปิดครับครับ
อืม กลัวภาพปาปารัสซี่ไหมคะเพราะว่าดาราหลายๆคนตอนเนี้ยเจอปาปารัสซี่ไป ตามข่าว
แต่ถ้าถามว่า ไม่กลัวแล้วนะครับครับขณะนี้แล้วครับ
วันนี้มาไหม
ไหนๆก็พูดแล้วก็ไม่กลัวแล้วครับ
อืม
ใช่ครับแต่ว่านานๆเราจะได้เจอกันทีครับ
วันนี้มา อ๋อ
ครับ
ก็เรียกว่ารอแม่ไฟเขียว แล้วเปิดตัวเลย
ครับ ครับเดี๋ยวรอเงินด้วยครับครับเพราะว่าเงินยังไม่พร้อมผมก็ไม่กล้าไปเปิดตัวเขาครับ
อืม
เปิดตัวแล้วแต่งเลย
เดี๋ยวไม่มีเงิน support เขาอีก ครับผม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เขายินดีครับ